ถ่านหินทางเลือกหรือว่าทางหลงนี่เป็นหนึ่งในคำถามที่กลุ่มเสรีนนทรีย์ร่วมพูดคุยกับภาคประชาสังคมในหลายพื้นที่นะครับเพื่อที่จะหาคำตอบและก็สร้างความรู้ความเข้าใจที่ตรงกันในการป้องกันผลกระทบที่อาจจะตามมาหากว่าพื้นที่ไหนต้องมีโรงไฟฟ้าถ่านหินเกิดขึ้นติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองครับ
ชนเนี่ยต้องดำเนินการ
ถ่านหิน ทางเลือกหรือทางหลง
เปิดให้มีการรับฟังความ
เป็นโจทย์ในการพูดคุยถึงประสบการณ์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากหลายพื้นที่ ซึ่งเป็นเป้าหมายในการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนที่แตกต่างกัน
น้ำรักษาระบบนิเวศหรือน้ำเค็มเนี่ยหนุนขึ้นไปได้สูงมากเคยสูงข้อมูลประมาณสัก
ทั้งโรงไฟฟ้าชีวมวลเขาหินซ้อน
10 กว่ากิโลเมตร
โรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดกระบี่
รัศมีนะครับ10กว่า
เพื่อเน้นย้ำความสำคัญของพลังงานทดแทนที่สะอาดและสร้างผลกระทบน้อย
ในแบบที่จะเป็นไปได้ รากหญ้าจริงที่
มันมีกระแสออกมาว่าถ่านหินเป็นพลังงานสะอาดถ่านหินเป็นพลังงานที่ถูก ซึ่งกระแสนี้เนี่ยมัน ท่าทางจะมาอย่างแรงแล้วก็มาอย่างรวดเร็วที่หลายๆคนเนี่ยเหมือนกับอไปกับมันเพราะว่าไม่มีความองค์ความรู้อยู่หรือว่า เราไม่ทราบอีกฝ่ายนึงว่าเขาพูดถึงถ่านหินในแง่มุมไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยในความรู้สึกในว่าการเสวนาหรือการพูดคุยในเรื่องถ่านหินเนี่ยมันหนึ่งคือการให้ความรู้กับสาธารณะ ให้ความรู้กับคนที่อาจจะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับแบบมารวบรวมว่าเฮ้ย มันเป็นพลังงานเก่าที่ดูเหมือนโลกควรที่จะหยุดใช้มันไปได้แล้วนะ
ผู้เข้าร่วมเสวนาเชื่อว่าถ้าแต่ละพื้นที่สามารถออกแบบและจัดการตนเองในเรื่องต่างๆได้ จะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ชุมชนสามารถพึ่งพาและแก้ปัญหาของตนเอง ทั้งเรื่องของพลังงานและทรัพยากร
ถามคนในพื้นที่ของตัวเอง ถ้าอยากจะเป็นอุตสาหกรรมเราจะต้องมีโรงไฟฟ้ามีอะไรอย่างเงี้ยเราโอเคไหมถ้าจังหวัดโอเคก็เดินหน้า คือเป็นความยินยอมของคนบริเวณนั้นไม่ใช่การที่เราจะเป็นจังหวัดอุตสาหกรรมแล้วเอาโรงไฟฟ้าไปฝากไว้อีกจังหวัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนจากการที่คิดเฉพาะมูลค่าของต้นทุนที่เป็นสิ่งที่ซื้อขายมาเป็นเรื่องสุขภาพมาเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมบ้างสิ่งพวกนี้มันมีมูลค่าซึ่งแต่ว่ามันอาจจะจับต้องไม่ได้แต่เราต้องฝึกให้คุณค่ากับสิ่งแบบนี้ค่ะ
โลกมันเปลี่ยนมาถึงขนาดนี้แล้วเนาะมันมีเทคโนโลยี เรารู้จักคำว่าพลังงานแสงอาทิตย์ เรารู้จักพลังงานหมุนเวียนเรารู้จักการลดใช้พลังงานหรือใช้พลังงานให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งมันห่างจาก ช่วงเวลาที่คนค้นพบถ่านหินว่ามีพลังงานเนี่ย มันผ่านมาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมาบอกว่ามันเป็นทางเลือกเนี่ย ในความรู้สึกมันคือทางหลง
ซีเมนต์ที่ผสมขี้เถ้าถ่านหินเอาไปสร้างเป็นบ้านสร้างอาคารจะได้ผลกระทบเหมือนกันไหมแล้วถ้าได้
การตั้งคำถามถึงที่มาและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อร่วมกันตรวจสอบ
ขอย้ำนะครับ 50 กว่าจังหวัดสามารถพึ่งตนเองทางด้านพลัง
น่าจะช่วยให้ทุกฝ่ายได้มีข้อมูลที่รอบด้านและสามารถตัดสินใจเลือกพลังงานที่เป็นทางเลือกของสังคมได้
โรงไฟฟ้าถ่านหินเขาหินซ้อนนะครับชื่อตามนี้เลยนะอยู่ในป่า
ทีมข่าวพลเมืองรายงาน
ก็ใช้ 17,500 ไร่แต่ถ้าเราทำโรงไฟฟ้าถ่านหินแล้วเราต้องไปปลูกป่าเพื่อที่จะไม่ทิ้งภาระไว้ให้ลูกหลาน